สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกท่านที่ชม คลิปนี้นะคะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อบิ๊กค่ะ ในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ เราอยู่บ้านว่างๆเราก็ มีเวลาที่จะมาหาทำอะไรหรือว่าหาความรู้ อะไรที่มันเป็น ประโยชน์กับตัวเอง บางทีมันก็เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะคะ อย่างตอนนี้ ก็มาสนใจอยู่เรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องภาษี ภาษีตอนนี้ที่ปีนี้มาแรงมาก ก็คือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ก็พยายามศึกษาหาข้อมูลนะคะ ก็คร่าวๆเลยค่ะ ก็ พยายามเข้าไปดูใน YouTube เข้าไปดูก็เจอ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เขาก็จะมี เหมือนเป็นชาร์ตให้เรา เข้าใจง่ายๆ อ่านง่ายๆในฐานะที่เป็นชาวบ้านประชาชนคนหนึ่งที่มีทรัพย์สินมีที่ดินมีบ้านมีสิ่งปลูกสร้าง หลักการเบื้องต้น เท่าที่ศึกษามานะคะง่ายๆเลยเดิมเนี่ยอย่างเรามีที่ดิน ว่างเปล่า เราก็จะไปเสียในส่วนไปเสียภาษีในส่วนของภาษีบำรุงท้องที่ ซึ่งอัตราภาษีเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ ถูกภาษีอัตราไม่แพง แล้วก็ เอาง่ายๆที่เขาเรียกกันภาษีดอกหญ้านะคะ คงจะพอนึกออก แล้วก็ภาษีอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของสิ่งปลูกสร้าง เช่นเรามีห้องให้เช่ามีตึกให้เช่ามีบ้านให้เช่าอันนั้นอาจจะเป็นภาษี โรงเรือนและที่ดิน ภาษีที่ดินเนี่ย เขาใช้พระราชบัญญัติภาษีบำรุงท้องที่ พุทธศักราช 2510 ในการจัดเก็บ นานไหมคะนานมากอย่างน้อยตอนนี้ก็53 ปีแล้ว ภาษีโรงเรือนและที่ดินเป็นพระราชบัญญัติภาษีโรงเรือนและที่ดิน พุทธศักราช 2475 ทีนี้เราก็จะมาค่อยๆเรียนรู้ กัน ว่าภาษีแต่ละตัวเนี่ยมันมีส่วน ดียังไงแล้วก็มีปัญหาตรงไหน ทำไมถึงได้มีแนวคิดที่จะเอาภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างมาใช้แทนภาษีบำรุงท้องที่และภาษีโรงเรือนและที่ดิน นะคะ ภาษีบำรุงท้องที่ก่อน ภาษีบำรุงท้องที่เนี่ยมันก็ เหมือนแต่ละท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะ แต่ละอบต.แต่ละเทศบาลเขาก็จะมีการกำหนดอัตราภาษีของเขา อาจจะมีการแบ่งเป็นโซน ริมถนนใหญ่เข้าซอยไปกี่เมตรกี่เมตร ลึกขนาดไหน อัตราภาษีก็จะไล่ไป ก็เอาง่ายๆพูดภาษาบ้านๆก็คือตามความเจริญของที่ดิน ที่ดินที่อยู่ใกล้ถนนใหญ่มีความเจริญ มันก็จะมีอัตราภาษีที่สูงหน่อย ส่วนที่ดินที่อยู่ในซอยลึกๆก็จะมีอัตราภาษีที่ถูกกว่า ทีนี้ราคาประเมินที่เขาจะเอามาคิด สมัยก่อนเขาก็คงจะประเมินกันมานานแล้วค่ะในส่วนของอัตราภาษี เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะถูกเรียกเก็บภาษีก็จะเป็นชาวบ้าน เขาก็จะเลยมีการกำหนดอัตราภาษีที่ต่ำแล้วก็ไม่ค่อยได้ปรับเปลี่ยนไม่ค่อยได้ขึ้น เพราะว่า ก็ต้องเข้าใจอะค่ะกับ ทำงานกับชาวบ้าน ส่วน ราชการหรือหน่วยงานของรัฐก็คงต้อง ค่อยๆนะคะ <coughs> ส่วนภาษีโรงเรือนและที่ดิน ภาษีโรงเรือนและที่ดินเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะคิดจาก สิ่งปลูกสร้าง เช่น บ้านให้เช่า บ้านให้เช่าก็จะไปคิดจากอะไรคิดจากค่าเช่าแต่ละเดือน ตึกอาคารพาณิชย์ให้เช่า ก็คิดจากอะไรคะคิดจากค่าเช่า อาคารสำนักงานให้เช่า ก็คิดจากค่าเช่า โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็จะ เอาฐานค่าเช่า ใน1ปี เขาคิดตามปีปฏิทินนะคะเดือนมกราถึงธันวาของแต่ละปี ก็คือ12เดือน สมมุติค่าเช่า 10,000 ในปีนั้นนะคะมกราถึงธันวา12เดือนเพราะฉะนั้นปีนั้นจะมีค่าเช่าเท่าไหร่คะ120,000 120,000นี่อัตราภาษีเขาคิดยังไงล่ะเขาก็จะกำหนดไว้เลยในพระราชบัญญัติภาษี โรงเรือนและที่ดิน คือ 12.5% หรือจำกันง่ายๆเลยก็คือ1เดือนครึ่งของค่าเช่า เช่นค่าเช่าคุณเดือนละ 10,000 บาท ภาษีโรงเรือนและที่ดินของคุณเนี่ยก็จะตกประมาณ 15,000 บาท ก็คือเดือนครึ่ง ค่าเช่า12เดือนใน1ปีเนี่ยเราต้องเตรียมไว้ให้ละ ให้กับ ภาษีโรงเรือนและที่ดินเนี่ย เดือนครึ่งคือ 15,000 อันนี้คือตัวเลขสมมุตินะคะ ค่อนข้างแพง ไม่มีตัวไหนมาลดหย่อนมาบรรเทาเหมือนกับ ภาษีเงินได้ของสรรพากร ภาษีเงินได้ของสรรพากร คุณมีรายได้เท่าไหร่มกราถึงธันวา ยังเอามาคิดค่าใช้จ่าย หักค่าใช้จ่ายแล้วยังหักค่าลดหย่อน 1 2 3 4 5แล้วก็ยังมียกเว้นอีก อย่างช่วงนี้ก็จะเป็นยกเว้น 150,000 บาทแรก หลังหักค่าใช้จ่ายค่าลดหย่อนแล้ว ส่วนภาษีโรงเรือนและที่ดินเนี่ยไม่มีลดเลย ค่าเช่าหรือฐานภาษี ตัวค่าเช่าเนี่ยก็รวมๆคิดว่า เขาเรียกว่าฐานภาษี ได้ฐานภาษีเท่าไหร่ คิดจากฐานภาษีตัวนั้นเลยก็คือ 12.5% หรือประมาณเดือนครึ่ง ของค่าเช่า แพงราคาภาษีค่อนข้างสูง ซึ่งอย่างเราเองบางทีเราก็คิดเนาะว่า สมมติว่าเรามีบ้านเช่าหนึ่งหลัง อันดับแรกเลยเราต้องเสียภาษี เงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 5 จากค่าเช่าบ้านหลังเนี้ย หนึ่งอย่างละ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องนำค่าเช่าก้อนเดียวกันเนี่ยก้อนเดิมเนี่ย เอาไปยื่นแบบแสดงรายการ เสียภาษีที่ดิน ภาษีโรงเรือนและที่ดิน กับเทศบาลหรืออบต.ในท้องถิ่นที่บ้านของเราตั้งอยู่ อีกเดือนครึ่ง หรือ 12.5% ของค่าเช่า เห็นไหมคะ ค่าเช่าก้อนเดียวเนี่ยเราต้องเสียภาษีถึง2อย่าง ซ้ำซ้อนไหมคะ ซ้ำซ้อนใครๆก็ต้องคิดว่าซ้ำซ้อน มันก็เลยทำให้เกิดบางทีมันก็เกิดแรงต่อต้าน เอ๊ะค่าเช่าเราก็มีอยู่แค่นี้ก้อนเดียวเนี่ย แต่เราต้องไปเสียภาษีเงินได้ของสรรพากร ไปเสียภาษีโรงเรือนและที่ดินของเทศบาล มันก็ทำให้เกิดความรู้สึก ไม่ค่อยที่จะยอมรับในเรื่องของการเสียภาษี มันก็เกิดปัญหาตามมาก็คือหน่วยงานของรัฐก็จัดเก็บภาษี ลำบากนิดนึงเพราะว่า เจ้าของบ้านเช่า เจ้าของเงินค่าเช่าก้อนนี้เขาบางทีเขาก็หนึ่งคืออาจจะไม่ค่อยเข้าใจ ว่า ไอ้เงินภาษีที่จ่ายกับสรรพากรมันไปไหน เงินภาษีที่จ่ายกับท้องถิ่นจ่ายกับเทศบาลอบต.มันไปไหนมันไปที่เดียวกันหรือเปล่าอย่างนี้มันกลายเป็นเก็บเบิ้ล2ครั้งหรือเปล่า ซึ่งไอ้ตรงรายละเอียดเนี้ยเราคงต้องไปหาคำตอบ เพื่อที่อะไรคะเพื่อที่เรา จะได้มีฐานความคิดในการไปทำความเข้าใจกับ ภาษี ที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งเป็นภาษีที่ คิดขึ้นมาเพื่อจับภาษี บำรุงท้องที่ ซึ่งเป็นภาษีที่แบบกำหนดอัตราภาษีมาได้เนิ่นนานมาก ไม่ค่อยได้มีการกำหนดใหม่ล้าหลังพอสมควร กับภาษีโรงเรือนและที่ดินที่มีอัตราภาษีในราคาสูงๆเนี่ย มันรวมกัน พอรวมกันแล้วก็ มาหาวิธีในการคิด หากระบวนในการ คำนวณภาษี ใหม่หมด นะคะ อัตราภาษีก็กำหนดใหม่ ฐานภาษีก็กำหนดใหม่ เรามาค่อยๆทำความเข้าใจในตัวฐานเดิมคือภาษีบำรุงท้องที่กับภาษีโรงเรือนและที่ดินก่อน ต่อไปเราจะได้ทำความเข้าใจกับ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภาษีตัวใหม่เนี่ยได้ง่ายขึ้น ซึ่งอันนั้นแหละมันจะทำให้เรา เข้าใจ เมื่อเข้าใจเราก็ยังรู้สึกว่า มัน เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องเสีย ภาษีตัวนี้ไหม ยุติธรรมกับเราไหม เราสามารถให้ความเห็นได้ว่า ในเมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็ยังให้ความเห็นได้ว่า ภาษีตัวนี้มันเป็นธรรมกับเราไหมในการที่เราจะต้องชำระภาษี นะคะ คลิปนี้เปิดกว้างเลยนะคะใครที่มีความรู้เรื่องนี้ หรือใครที่มีข้อสงสัยเรื่องนี้ เรามาคอมเมนต์กัน เรามาให้ความเห็นให้ข้อเสนอแนะกัน แล้วท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือว่า อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ ภาษีทั้ง3ตัวนี้ เรามาหาคำตอบกัน ยังไง ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งกดถูกใจ ก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน แล้วจะได้มี กำลังใจในการไปหาข้อมูลหาสิ่งที่มีประโยชน์เหล่านี้เรามาคุยกันใหม่ ในครั้งหน้านะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ